พี่เขาทำอะไรครับเหมือนวิศวกรเลยนะครับเนี่ย ผมถ่ายอยู่อีกฟากถนนนะครับเหมือนพี่เขาเป็น คล้ายๆกับว่าเขาคำนวณนะครับคำนวณหรือว่า นักวิทยาศาสตร์หรือว่า เอาเรียกอะไรวิศวกรอย่างนี้นะครับเหมือนเหมือนพี่เขาคำนวณอะไรสักอย่างนะครับ ผมถ่ายอยู่ฟากถนนนะครับ นี่ครับ เหมือนพี่เขาคำนวณอะไรสักอย่างเลยนะครับได้ยินเสียงพูดไปด้วยนะครับ หน้าพี่เขาน่าจะเรียนวิศวะมานะครับดูแบบนี้นะครับ นี่ครับ อาอยู่ตรงข้ามกับซอยปรีดีพนมยงค์ยี่สิบนะครับถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ อ่ามีเจ้าหน้าที่เขาเรียกอะไรนะครับเทศกิจ มาคุยกับแกแล้วนะครับว่าไม่ให้เขียนในพื้นนะครับคุณผู้ชมนี่ นี่ครับนี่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  นี่รอยเต็มเลยนะครับมี เอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับ มีเจ้าหน้าที่เทศกิจมาแล้วครับ บอกว่าไม่ให้เขียนนะครับบนพื้นนะครับนี่นี่ครับ อ่าอ่านี่ครับนี่นี่นี่ครับเนี่ยอ่านี่ครับ พี่เขาบอกอ่ามีพี่เทศกิจมาบอกนะครับบอกว่าไม่ให้เขียนบนพื้นฟุตบาทเนื่องจากมันสกปรกนะครับกำลังคุยกันอยู่นะครับนี่ครับ ตรงข้ามกับปากซอยปรีดีพนมยงค์ยี่สิบนะครับถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูดูดูพี่เขาคุยกันนะครับเนี่ย ห้ามคุยห้ามห้ามเขียนนะครับนั่นนะพี่เขาบอกนะครับ